เวลา 17:54 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเครื่องบินพระที่นั่งของกองทัพอากาศ เที่ยวบินพิเศษที่ RTAF 265 เสด็จพระราชดำเนินถึงห้องรับรองพิเศษ ท่าอากาศยานดอนเมือง มีรัฐมนตรี ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆ ทั้งทหาร ตำรวจ พลเรือน แม่บ้านเหล่าทัพ ผู้แทนสภากาชาดไทย และผู้แทนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ วันที่ 15 สิงหาคม 2567 เวลา 7:52 นาทีตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ซึ่งเท่ากับเวลาที่ประเทศไทย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินจากโรงแรมมิเลียวินเพอร์เว จังหวัดเถื่อเทียนเว ไปจังหวัดกวางจิ จังหวัดกวางจิเป็นหนึ่งใน 6 จังหวัดชายฝั่งภาคกลางตอนบนของเวียดนาม ห่างจากกรุงฮานอย 600 กิโลเมตร เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกถึงตะวันตก และเป็นเส้นทางที่นักท่องเที่ยวไทย นิยมใช้ท่องเที่ยวแบบคาราวานจากประเทศไทย ผ่านลาวไปยังเวียดนาม เวลา 10 นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินถึงโรงเรียนประถมศึกษาเหงียนเติร์ดทัน จังหวัดกวางจิ โรงเรียนนี้ได้รับคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการความร่วมมือการพัฒนาเด็กและเยาวชน ในสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เมื่อปี 2566 โรงเรียนตั้งขึ้นปี 2537 ใจกลางเมืองดองฮา ระดับประถมศึกษาชั้นปีที่ 1 ถึง 5 มีนักเรียน 816 คน ส่วนใหญ่เป็นชาวเวียดหรือกิง ใช้ภาษาเวียดนามในชีวิตประจำวัน บุคลากร 38 คน เน้นสอนให้เด็กเคารพและเชื่อฟังผู้ใหญ่ มีพื้นที่รวม 5,000 ตารางเมตรเศษ อาคารเรียน 4 หลัง ห้องเรียน 22 ห้อง และอาคารห้องสมุด พื้นที่ทำการเกษตรมีเพียง 25 ตารางเมตร เดิมโรงเรียนไม่มีพื้นที่ทำการเกษตร เพราะอยู่ใจกลางเมือง พื้นที่ไม่เพียงพอ เมื่อเข้าร่วมโครงการตามพระราชดำริ ครูได้ไปอบรมที่ประเทศไทย จึงนำความรู้กลับมาสอนนักเรียนทำกิจกรรมในโครงการปี 2567 ด้านการเกษตร เช่น การปลูกผักในแปลง การปลูกผักในกระถางและแนวตั้ง การปลูกผักไฮโดรโปนิกระบบน้ำไหลเวียน การเพาะถั่วงอกด้วยระบบน้ำหมุนเวียนอัตโนมัติ ซึ่งไม่ต้องใช้พื้นที่มาก การดูแลไม่ซับซ้อนและให้ผลผลิตเร็ว ปรับปรุงบำรุงดินด้วยการทำปุ๋ยหมักและปุ๋ยชีวภาพ โรงเรียนจัดตั้งชมรมฉันรักการเกษตร ทำให้นักเรียนและผู้ปกครองรักต้นไม้และธรรมชาติ ครูและนักเรียนรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระราชทานความช่วยเหลือ เป็นการช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของนักเรียนให้ดีขึ้น โอกาสนี้พระราชทานรางวัลแก่นักเรียนที่ชนะเลิศกิจกรรมวาดภาพในหัวข้อเรื่องเกษตรในฝัน เป็นกิจกรรมเพื่อกระตุ้นให้นักเรียนสนใจบูรณาการเรื่องการเกษตรกับศิลปะ ในโรงครัวของโรงเรียนจ้างแม่ครัวมาประกอบอาหาร นักเรียนรับประทานอาหารในห้องเรียน ครูคิดรายการอาหารแต่ละวันและซื้อวัตถุดิบเอง อาหารแต่ละวันมีข้าว เนื้อสัตว์ ผัดผักและน้ำซุป มีเภสัชกรดูแลรักษาพยาบาลเบื้องต้น ติดตามภาวะโภชนาการและการพัฒนาสุขนิสัยของนักเรียน เวลา 16:21 นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปห้องรับรองพิเศษ ท่าอากาศยานนานาชาติฟู่บ่าย จังหวัดเถื่อเทียนเว้ พระราชทานพระราชวโรกาส ให้นางสาวอุรวดีศรีภิรมย์ เอกอัครราชทูตณกรุงฮานอย นางสาววีรกามุทิตาพร กงสุลใหญ่ณนครโฮจิมินห์ ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบก ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเรือ ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารอากาศ ประจำสถานเอกอัครราชทูต ข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงฮานอย และสถานกงสุลใหญ่ณนครโฮจิมินห์ เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานของที่ระลึก ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 สิงหาคม 2567 โอกาสนี้ นายเหงียนเติร์ดทัน อธิบดีกรมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เอเชียใต้ แปซิฟิกใต้ กระทรวงการต่างประเทศ สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม รองผู้อำนวยการท่าอากาศยานนานาชาติฟู่บ่าย เอกอัครราชทูตณกรุงฮานอย กงสุลใหญ่ณนครโฮจิมินห์ ข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงฮานอย และสถานกงสุลใหญ่ณนครโฮจิมินห์ เฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงตั้งพระราชหฤทัยมุ่งมั่น และมีพระราชอุตสาหะ เสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามความก้าวหน้าของโรงเรียนต่างๆ ที่เข้าโครงการความร่วมมือการพัฒนาเด็กและเยาวชน ในสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม แม้จะอยู่ในพื้นที่ห่างไกลความเจริญ การเดินทางลำบาก ด้วยทรงทราบตระหนักว่าการพัฒนาเด็กและเยาวชนในประเทศเพื่อนบ้าน เป็นการสร้างประโยชน์สุข เพราะการศึกษาไม่ใช่การดำเนินงานที่มีผลประโยชน์ แต่เป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศให้แน่นแฟ้นเพิ่มขึ้น ที่สำคัญจะต้องมีการตรวจและติดตามผล ไม่ละทิ้ง หรือนั่งแต่ในที่ทำงาน เพราะโครงการความร่วมมือนี้เกิดจากการลงมือทำจริง เกิดจากประสบการณ์จริง นอกจากนี้ทรงส่งเสริมให้โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนของไทยมาศึกษาดูงาน เพื่อเกิดความร่วมมือ การแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน ตัวอย่างที่ดีจะได้นำกลับไปปรับใช้กับโรงเรียนได้
เวลา 8:15 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปห้องรับรองพิเศษ ท่าอากาศยานดอนเมือง เพื่อประทับเครื่องบินพระที่นั่งของกองทัพอากาศ เที่ยวบินพิเศษที่ RTAF 265 เสด็จพระราชดำเนินไปสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 มีรัฐมนตรีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆ ทั้งทหาร ตำรวจ พลเรือน แม่บ้านเหล่าทัพ ผู้แทนสภากาชาดไทย และผู้แทนโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า เฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ การเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามครั้งนี้ จะทรงติดตามความก้าวหน้าโครงการความร่วมมือระหว่างราชอาณาจักรไทย และสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ด้านการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยจะพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะครูจากโรงเรียนในโครงการตามพระราชดำริเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลรายงานความก้าวหน้าการดำเนินงานของโรงเรียน เวลา 10:34 นาทีตามเวลาท้องถิ่นของกรุงฮานอย สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ซึ่งเท่ากับเวลาที่กรุงเทพมหานคร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานนานาชาติโหน่ยบ่าย กรุงฮานอย สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม นางฟานถิกิมอเวงรองประธานสำนักงานประธานาธิบดี นายเหวียนเติ้นท่าน อธิบดีกรมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เอเชียใต้แปซิฟิกใต้กระทรวงการต่างประเทศ สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม นายเลซวนแคนอธิบดีกรมบริหารและการคลัง สำนักประธานาธิบดี นางสาวอุรวดีศรีพิรมเอกอัครราชทูตณกรุงฮานอย ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบก ทหารเรือ และทหารอากาศประจำสถานเอกอัครราชทูต และข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงฮานอย เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จหลังจากมีพระราชปฏิสันถานด้วยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จแล้ว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมมีเลียฮานอย ประเทศไทยและสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม มีความใกล้ชิดและราบรื่นในทุกมิติเมื่อปี 2555 ได้ตกลงดำเนินความสัมพันธ์ทวิภาคีแบบหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ที่เข้มแข็ง ผ่านการเชื่อมโยง 3 ด้าน ประกอบด้วยการเชื่อมโยงห่วงโซ่อุปทาน การเชื่อมโยงเศรษฐกิจฐานราก โดยเฉพาะกลุ่มวิสาหกิจขนาดกลาง ขนาดย่อม และรายย่อย และธุรกิจท้องถิ่น และการเชื่อมโยงยุทธศาสตร์การพัฒนาที่ยั่งยืนระหว่างนโยบาย เศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน เศรษฐกิจสีเขียวของประเทศไทย กับยุทธศาสตร์การพัฒนาสีเขียวของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ปัจจุบันทั้งสองประเทศมีแผนที่จะยกระดับความสัมพันธ์ทวิภาคี ให้เป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์รอบด้าน เพื่อพัฒนาความร่วมมือทวิภาคี และพหุภาคี ที่สอดคล้องต่อพลวัตปัจจุบันยิ่งขึ้น รายงานจากกรุงฮานอย สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม